ไปดูสถานการณ์ที่ชายแดนบ้างนะครับ ตอนนี้ชายแดนไทยกัมพูชาสถานการณ์ไม่สู้ดี คุณทักษิณเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่าไอ้เบื้องหลังสถานการณ์ที่มันคุกรุ่นเนี่ยมาจากฝ่ายค้านกัมพูชา ช่วงนี้ชมคลิปคุณทักษิณครับ
กัมพูชาค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับสมเด็จฮุนเซนบ้างไหมคะเรื่องสถานการณ์คลี่คลายลงอะค่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชากับไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความชัดเจนในเรื่องของสนธิสัญญาอันเก่าที่ต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันอยู่ถ้าหากว่าเราไม่ไปหวั่นไหวต่อการ อะไรการนำเสนอของฝ่ายค้านเพราะบางทีฝ่ายค้านทางฝั่งกัมพูชาก็มักจะยุให้ตีกัน ซึ่งเราจะไปหวั่นไหวนะครับทุกอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอะไรหรอก
กับท่านแพทองธารกับท่านฮุนมาเนตที่เป็นนายกรุ่นลูกอะเขาสามารถจูนกันได้ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ พ่อกับพ่อเพื่อนกันลูกกับลูกเพื่อนกันไม่มี
ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องการส่งต่อ generation จากพ่อไปถึงลูก
ไม่มีครับไม่มีแน่นอน
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความขัดแย้งกันอีกครั้งโดยทางด้านคุณทักษิณค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายหรือไม่โดยคุณทักษิณค่ะระบุว่าตามจริงแล้วกัมพูชากับไทยค่อนข้างจะมีความชัดเจนในเรื่องของสนธิสัญญาต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันอยู่ถ้าไม่ไปหวั่นไหวการนำเสนอของฝ่ายค้านเพราะบางทีฝ่ายค้านกัมพูชาก็มักจะยุให้ตีกันเราอย่าไปหวั่นไหวตรงนั้นตรงไปตรงมาไม่มีอะไร เมื่อถามย้ำนะคะว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับพลเอกฮุนมาเนตนายกกัมพูชาที่เป็นนายกรุ่นลูกทั้งคู่สามารถจูนกันได้หรือไม่คุณทักษิณก็บอกว่าแน่นอนพ่อกับพ่อก็เป็นเพื่อนกันลูกกับลูกก็เป็นเพื่อนกันค่ะ นักข่าวก็ถามนะคะว่าจะมีปัญหาเรื่องของการส่งต่อจากเจเนอเรชันพ่อไปยังเจเนอเรชันลูกหรือไม่คุณทักษิณก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีครับ
ก็เท่ากับว่าสถานการณ์ชายแดนยังไม่ถึงขั้นวิกฤต แต่ว่าก็ต้องจับตาใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไล่ไทม์ไลน์เนี่ยมันมีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปด
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าย้อนไปนะคะวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านกองทัพภาคที่สองได้ทำหนังสือประท้วงทหารกัมพูชาที่ร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธม ตอนนั้นนะคะทางด้านกองทัพภาคที่สองของไทยก็มีการทำหนังสือเนื่องจากมีเหตุการณ์ค่ะถ้าจำกันได้ตอนนั้นทหารกัมพูชาเนี่ยเขาขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์โดยกองทัพภาคที่สองก็มีการทำหนังสือประท้วงไปเป็นที่เรียบร้อยต่อมาค่ะวันที่ เจ็ด มีนาคมทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็เดินทางไปที่ปราสาทตาเมือนธมเพื่อพูดคุยกับทหารไทยค่ะโดยทางด้านพลเอกเตียบันนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้เดินทางเยือนปราสาทตาเมือนธมและพบปะพูดคุยกับทหารไทยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งการเยือนในครั้งนั้นนะคะก็มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์รวมไปถึงการลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศค่ะ ต่อมาค่ะวันที่ สิบ มีนาคมนะคะทางด้านแม่ทัพภาคที่สองก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจความพร้อมรบค่ะโดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมรบของกองกำลังทหารม้าและทหารราบในพื้นที่โดยย้ำว่าทหารไทยมีความพร้อมที่จะปฏิบัติการในทุกสถานการณ์และสามารถเคลื่อนกำลังเข้าที่หมายได้ทันทีเมื่อมีคำสั่งค่ะ จากนั้นค่ะวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็มีการเลื่อนถก จี บี ซี โดยพลเอกเตียเซียฮานะคะซึ่งเป็นรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชามีการประสานงานถึงรองนายกภูมิธรรมค่ะเพื่อแจ้งเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจากเดิมนะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมโดยมีการให้เลื่อนออกไปก่อนค่ะเนื่องจากติดงานสำคัญกับสมเด็จฮุนเซน สำหรับวาระในการหารือนะคะก็จะมีการหารือความร่วมมือเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายการปรักปันเขตแดนค่ะแล้วก็มีรายงานข่าวว่ารองนายกภูมิธรรมจะใช้โอกาสนี้เพื่อแสวงหาความร่วมมือในการลดความตึงเครียดจากการกระทบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนื่องจากปัญหาในช่วงที่ผ่านมาค่ะทางนี้นะคะก็คาดการณ์ว่าจะมีการประชุมอีกประมาณเดือนเมษายนซึ่งก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือของระดับเจ้าหน้าที่เพื่อกำหนดวันเวลาประชุมใหม่อีกครั้งค่ะ
อ่ะก็อย่างว่านะครับสถานการณ์ชายแดนก็ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตแต่ว่าก็ต้องจับตาใกล้ชิด แต่ว่ามันก็อุ่นใจได้อย่างหนึ่งคือในระดับผู้นำมันยังมีช่องทางการสื่อสารอยู่เขาบอกว่าทั้งรุ่นพ่อรุ่นลูก รู้จักกันใช่ไหมคุยกันได้อ่ะอันนี้ก็จบสถานการณ์ชายแดนครับ
ค่ะ